ถ้าหากคุณมองหาที่สำหรับฝึกอาชีพ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แล้วมีรายละเอียดอย่างไร วันนี้เรามีคำตอบมาให้ไปดูกันเลย โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครประเวศคือสถานที่สำหรับผู้ที่สนใจฝึกอาชีพทางเลือกใหม่ๆนะครับ เข้ามาภายในเป็นตึกสูงแบบนี้เลย ข้างในกว้างขวางมีที่จอดรถให้ด้วย สะดวกสบายมากๆ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกัน เข้ามาถึงข้างในส่วนนี้จะเป็นที่สำหรับฝึกอาชีพนะครับ โดยที่จะมีห้องต่างๆแยกตามหลักสูตรให้เราได้เลือกเรียนนะครับ โดยหลักสูตรอาชีพต่างๆที่เปิดวันเวลาเรียนมีดังนี้นะครับ แต่ละหลักสูตรมีค่าใช้จ่ายไม่เท่ากันนะครับ แต่สามารถเลือกเรียนได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สาม สอง สอง หนึ่ง สอง สี่ เก้า หรือที่เพจ Facebook โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครประเวศนะครับ โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครประเวศตั้งอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าก่อนที่จะถึงสวนหลวงรเก้าเพียง ห้าร้อย เมตรนะครับ ท่านที่สนใจก็สามารถแวะเวียนมาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ